อ่าอ่า
สวัสดีครับ สวัสดีฮาโลวีนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาตกแต่งบ้านกัน บ้านยังไม่เป็นฮาโลวีนเลยนะครับ
ฮัลโหล เออ
บ้านยังไม่เป็นฮาโลวีนเลยนะครับ
โอ้โห
นี่ แล้วก็มีอันนี้แล้วครับ
คือหมาไม่มีเจ้าของ แล้วต้องไปพาระคนอื่นแล้วเอาไปทำอะไรแล้วเอาไปทำอะไรก็ห้ามไปทำ
มีรูปฮาโลวีนอันนี้แล้วนะครับ
คือถ้าห้ามไปทำเนี่ยไอคนที่ห้ามเนี่ยก็แปลว่าคุณต้องรับเป็นแล้วล่ะ ถูกป่ะเพราะคุณห้ามแปลว่าคุณหวงกันนะถูกป่ะ
เราไม่มีรูป เรามีรูปฮาโลวีนแล้วนะคะ แต่เรายังไม่มี ฮะแต่เรายังไม่มีบ้านฮาโลวีนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปตกแต่งบ้านก่อนนะคะ ขอเวลาไปตกแต่งบ้านฮาโลวีนสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมานะครับ ขอเวลาไปตอนนี้บ้านเป็นอย่างนี้นะครับ
จ่ายเองใช่ไหมไม่ได้เอาเงินของกองกลางใช่ไหม จ่ายกันเองนะ เออคือกำลังจะบอกว่าเงินคอนโดเนี่ยไม่เกี่ยวนะ
ตอนนี้บ้านเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวขอไปตกแต่งบ้านฮาโลวีนแป๊บนึงนะครับ
ใครเห็นด้วยก็สมมติเห็นด้วยสี่คนเงินคอนโดไม่เกี่ยวนะก็สี่คนนั้นออกเอง
โอเคไปเลยครับ โอเคนะครับ ยังนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการถ่ายคลิปนะ
ได้
เดี๋ยวเราจะ สอนวิธีการถ่ายคลิปฮาโลวีนกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องดึงเทปอันดับแรกเลยนะครับคือดึงเทปนะครับ
ไม่ เรื่องกัน
ประมาณ 2-4 กิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมงนะครับ
ต้องถามชัดเจนเลยว่าได้ไม่ได้ต้อง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ดึงเทปประมาณนี้นะครับ ตัด แล้วคุณก็จะได้เทปประมาณนี้นะครับ
ไม่มันเริ่ม
ถ้าคุณมีรูปฮาโลวีนคุณก็เอารูปฮาโลวีนมาใส่เลยนะครับแปะ
ขอความยินยอม แต่นี่ก็ยังไม่มีการขอยังไม่มีการพูดว่าเออผมขอ
ก็
เออยังไม่มีต้องขอให้ชัดเลย
เอารูปฮาโลวีนเนี่ยครับ แปะเอาอันนี้มาแปะนะครับ
เออ ต้องขอให้ชัดนะ
แล้วก็เอามาแปะตรงนี้นะครับ ทางเข้าบ้านนะครับ
ทีนี้รูปแบบก็ต้องพูดให้ชัดเลยนะว่ายังไงใช้วิธีเสียงข้างมากหรือใช้วิธีทางเอกสาร
มือก็ถือกล้อง อีกมือนึงก็คือไอฮาโลวีนเนี่ย โอ้ย
เออ
ประตูก็เปิดไม่ได้ โอ้ยชีวิต
อืม
แปะไว้หน้าอกก่อนนะจ๊ะ โอ้ยสิ่งประตูเปิดไม่ได้
ถามว่านะ เงินอยู่กับใคร
นั่นยังไม่ได้เก็บไว้จากคลิปนั้นนะครับ ไอ้นี่นะครับเปลนะครับ ยังไม่ได้เก็บเลย โอเค เดี๋ยวแม่มาแม่จะเห็นนะครับ อุ้ย เฮ้ย เงียบ จะ อะไรเนี่ย เราจะเอาแปะไว้ตรงนี้นะครับ โอ้ยโรงเรียนเวทมนต์ยังไม่เปิดนะครับ เราก็จะแปะเวทมนต์ตรงนี้นะครับ โรงเรียนเวทมนต์ มีขี้แมงวันใส่ด้วย เคแปะแปะแปะ ได้แล้วนะครับ โรงเรียนเวทมนต์เปิดแล้วจ้า กลับ วิ่งกลับ วิ่งกลับครับ วิ่งกลับหน้าบ้าน
คือเขาเหมือนเขากล้าพูดกล้าจา
เออดี ไม้เซลฟี่พัง
เออ
นะครับ
เออ
อะไรฮาโลวีนฮาโลวีนดี
เรื่องหมาเนี่ย แล้วมันเหม็นด้วยบางทีอ่ะพี่กลับมาจากฟิตเนสกลางคืนเนี่ยมันมานอนหน้าลิฟต์อ่ะ
แบบ พี่ผีอะไรอย่างเงี้ย เออใช่ของเซอร์ไพรส์ต้องเป็นของเซอร์ไพรส์ไม่ใช่ อะไรวะ สมุดฮาโลวีน เรา
เออ
เป็น
แล้วมันคือแบบ
นี่
คือไอ
เราจะมาวาดรูปฮาโลวีน
เห็บหมัด พี่ไม่เคยเจอนะพี่ไม่เคยโดน
เอ้ย
รู้แต่ว่า
ไม่รู้นะใช้ได้หรือเปล่า
คือมัน
เปิดฝาแล้วนะครับตัดต่อเปิดฝานะ ได้ปะได้ปะวะได้ปะวะ เฮ้ย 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 เราจะวาดรูปผีกันนะครับ
ประเด็น
นี่เราจะวาดรูปบ้านหลังหนึ่ง
ประเด็นคือแกอยากให้พี่เลี้ยงในนี้เหรอ
วาดนี้นะครับ จริงๆก็เป็นคนที่วาดรูปนะครับ
เออ
วาดต้นไม้นะครับ
ไม่พี่จันพี่ฟังเนี่ยเขาเพิ่งย้ายมาปีนี้ป่ะ ประเด็นคือก็เพิ่ง แกเพิ่งมาเรียนนี่
แล้วก็วาดวิชนะครับก็คือไม่ใช่เราจะวาด
แกเพิ่งมามั้ง
นี่ครับ
ไอคนเลี้ยงเนี่ยคือเจ้าหน้าที่แขวงราชการแขวงใช่ไหม
ฟ้าผ่า
ใช่ป่ะ
เราจะฉลองแม่ฮาโลวีนนะคะ
แต่คือคนเลี้ยงเนี่ย
ฉลองฮาโลวีนอันนี้จะตกแต่งส่วนไหนก่อนดีครับ
มันคือคนเลี้ยงนั่นแหละ
ผมแนะนำนะครับให้ตกแต่งส่วน หน้าก่อนนะครับ
เออแบบคือที่มันอยู่แล้วก็มีอาหารกินอ่ะ
แม่จะไม่รู้นะครับว่าฮาโลวีนนะครับ ปฏิเสธ ตรงนี้นะครับ
เออ อืม สนับสนุนองค์กรนครสวรรค์
ใช้ปากกานี้น่าจะใช้ได้ น่าจะดีกว่า น่าจะเข้มกว่านะครับ
ทำนองนั้นแหละคือหลุดอ่ะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ลองมายืนเรียงกับเพื่อนไหมว่าหลบไม่ได้
นี่นะครับแล้วคุณก็วาด
เพราะพี่จะยืนชี้ตำแหน่งมัน
วิชวาดค้างคาวนะครับ
ไอ้กวางกูยืนชี้กูไม่ได้เป็นคนจับกูแค่ยืนชี้
สุขสันต์วันhalloween
ไม่พี่ไม่ได้เป็นคนจับพี่กูแค่ยืนชี้
สุขสันต์วันhalloweenทุกคนนะครับ
สมมุติว่ามันอย่างนี้พี่ถามนะ สมมุติว่า
สุขสันต์วันฮาโลวีนทุกคนนะครับ
พี่จะมาวันไหนไม่รู้หรือเปล่านะแต่อยู่ๆมันก็ไม่ปรากฏตัวอีกเลย สถานมันจะเป็นยังไงสมมติเหตุการณ์สมมติ แล้วก็แบบไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่มีใครจะไปรู้เล่า
วาดอันนี้สองตัวนะครับ
เสาร์อาทิตย์ก็ไม่อยู่
ถ้าใครมีอันนี้ก็วาดไปครับ ต่อไปเราจะวาดวิชกันนะครับวิชก็ต้องวาดอย่างนี้นะครับ
โดนอะไร คำถามคือโดนอะไร
อันนี้คือไม้กวาดนะครับ
แล้วยังไงต่อ
อย่างนี้นะครับ แล้วก็วาดกระโปรง
ได้แล้วต่างใช่ไหม
กระโปรงบ้าบอ
จะทำอะไรได้
นี่ทน
ถ้าเป็นลูกศาลจะฟ้องกตถ้าเป็นเจ้าหน้าที่จะฟ้องกกต
วาดเสื้อ นี่เดี๋ยวมันคืออะไรไม่บอก
อย่างนี้เหรอ
อาเกียรติ
คือ
วาดหัว
อันนั้นถึงถามไงว่าแล้วยังไงฟ้องละเมิดเหรอ
วิช
หรือทำให้เสียทรัพย์
มันคือวิช เหมือนไหมนะ
ไอ้ไม่พี่ยังสงสัยว่าไอ้คำว่ามีเรื่องแน่เนี่ยมีเรื่องยังไง
โอเคน่าจะได้ เราจะเขียนตรงนี้ว่า
ฟ้องละเมิดทำให้เสียทรัพย์แจ้งความดำเนินคดี
สุขสันต์วันhalloween นะครับ
ลักทรัพย์ รับของโจร
สอ อุขอสุข
เสนองานใครอ่ะใครเป็นคนเสนอ
ปกติลายมันก็เป็นอย่างนี้นะครับสัน
หรือคนเสนออะไรอ่ะ มีแต่อีดี้เนี่ยเป็นคนโอนค่าเวรให้
ลายมือแปลกๆไหม สุขสันต์
เพียงแต่ว่าค่าเวรจะออกสำหรับแกจะออกช้า
วัน ฮา ลา ว
เปีล่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย
น สุขสันต์วันฮาโลวีน
และประเด็นคือว่า ประเด็นคือว่า
เราจะเขียนว่าวัน
สมมตินะที่ถึงที่ว่า
ฮา
ถ้าอยู่ๆวันดีคืน
ลา
มันหายหัวไปไหนแล้ว
วีน
ยังไง
วัน นี้วันที่วัน
เอาหมิ่นประมาทนะครับหมิ่นประมาทนะ
นี้ นี่
มาหาว่าดิฉันมาหาว่าหนู ไปทำอะไรมันหมิ่นประมาทนะ
สุขสันต์วันhalloween นะครับ อันนี้คือต้นไม้ผีสิงนะครับ ต้นไม้ผีสิง
ใช่ไหมล่ะ
โอเคนะครับปิดฝาครับ เราจะไม่ เล่นมากครับ
ตกลง
สรุปคุณถามว่า
อ้าวพูดเหมือนโต้ถูก
เราจะเอานี้ไปไว้ที่ไหนดีครับ
มันมาจากนก
ผมบอกเลย
ก็อ้าวเอาตั้มลองพูดไปว่ามันมีหมัดมึงพูด
เอาเทปออก เอาเทปออกมาก่อนนะครับไม่งั้นเราจะใช้ไม่ได้นะครับ ไม่มีที่ตั้ง
ตกลงหมัดมันมาจากไหนหมัดมันมาจากไหน
เทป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 
สรุปคือมันมีหมัด
เก็บเทปออกมานะครับ
ยอมรับเลยว่ามันคือหมัดหมาไม่ใช่หมัดนก อ่า แล้วแต่
แกะเทปออก
คือหมัดเอาไปว่าง่ายง่ายนะพูดง่ายนะถ้าตอนนี้
แกะเทปออกมานะครับ
ในระดับคำพิพากษานะ
ให้ยาวขนาดนี้นะครับต้องยาวขนาดนี้นะครับ
ข้อเท็จจริงแล้วฟังสุดท้ายไม่ได้นะว่าเป็นหมัดมาจากนกหรือเปล่า
ตัดออกครับ
แต่ข้อเท็จจริงแล้วฟังคนที่พูดอยู่นะอย่างน้อยว่ามันมีหมัด
แปะเลยครับ แปะตรงนี้นะครับ แกะอีกครับ
เข้าใจป่ะ
อาจจะคลิปนี้อาจจะเปลืองหน่อย
คือตอนนี้ฟังได้ว่ามันมีหมัดแต่นกมีหมัดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเว้ย
น่า อุ้ยเทปหมด
สรุปแล้วก็คือว่า
<laughs> เอ้ยอันนี้เปลืองจริงเปลืองของจริงไม่ได้พูดเล่น เปลืองของจริงแปะ
หมัดเนี่ยมีมาจากหมาแน่นอนแต่มันมีจากนกหรือเปล่าไม่รู้
ให้มันได้อย่างนี้นะครับรูปทรงอย่างนี้แล้วเราจะไปติดกันเลยนะครับ
แล้วตอนนั้นก็เถียงกันที่หายเลยว่า หมัดนกหมัดนกหมัดนก
รูปทรงมันแปลกๆไหม ผมว่าแปลกๆนะครับเดี๋ยวผมว่าไปโอเคมาแล้วนะครับ
แต่ตอนนี้หมามี
ที่ตรงนี้เราแปะนะครับเราจะ
นกมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
แปะ ตรงนี้
แต่ตอนนี้มันมีแน่นอน
ให้ม้วนนะครับ ฮาโลวีนของจริง
คือพี่กำลังจะบอกว่า ไม่รู้แหละพี่มาจากไหนไม่รู้แต่สุดท้ายคือตอนนี้มึงมี
ตกแต่งบ้านนะเนี่ย ไม่ใช่มาเล่นนะตกแต่งบ้าน
ไว้ในครอบครอง มีคำนวณน้ำหนักเป็น3บริสุทธิ์เกิน375กรัมด้วยผมบอกให้เลย
จากนั้นนะครับสิ่งที่3นะครับให้เราหาของเล่นฮาโลวีนของเรานะครับที่เราซื้อมา
คือจะบอก
ผมไม่มีของเล่นฮาโลวีนเลย
คือจะไปเถียงกันทำไมว่าหมัดนกหมัดหมาสุดท้ายคือหมัดมึงก็มีมึงก็มีหมัด
นี่ใช่ไหม ของเล่นผมเป็นกองเนี่ย
เหมือนมึงจะไปบอกทำไมว่าไอ้เหี้ยคันนั้นผ่าไฟแดงคันนั้นก็ผ่าไฟแดงแต่สุดท้ายคือมึงก็เป็นคนผ่า
อันไหนวะเนี่ยสไปเดอร์แมนไหม เอาสไปเดอร์แมนแล้วกันแมงมุม
คือจะบอกเลยว่า
ปะ สิ่งเราจะเอาหน้ากากสไปเดอร์แมนนะครับ วางไว้นะ ผมจะ เคผมมัดไว้เรียบร้อย บ้า สิ่งต่อไปนะครับสิ่งที่4นะครับ เราจะเอาเป็น นี่ลูกกระสุน แบบเอาไปลบอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีกระสุน นี่คือเสื้อนะเนี่ยไม่ใช่กระสุนเนี่ย นี่นะครับ คุณก็ ดึงออกมา ผมได้ทำการดึงออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บก่อน จากนั้นนะครับ ให้เราใช้เทปนะครับ
ซื้อสีชมพูอีก10คู่
มันทำให้น้องมีความสุขเว้ย
เฮ้ยอูแต่คู่นี้คู่
ประมาณนี้นะครับ ตัดนะครับ อันละหนึ่งนะครับ
อันนี้คือจากที่ญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
อันนี้ก็ตัดนะครับ ตัดอันใหญ่ๆเลยนะครับ ไม่งั้นจะใช้ไม่ได้นะครับ
ไอ้แบ้เฮ้ยกดไปอีกแล้ว มึงเลื่อนไปเมื่อกี้มากูกดแล้วมึงเลื่อนไปเมื่อกี้ไป มาเดี๋ยวกูเลื่อนเดี๋ยว
อันละ
ขอเลื่อนเองนะจะได้รู้
หนึ่งอันนะครับ
โอ้โหน้องฝน
เฮ้ยแม่งไม่มีอะไรเลย
ไม่เอาให้น้องเขาไปแข่ง
อ๋อ
ดูที่แข่งยิงบ้างกดดูอ่ะ
อันนี้คือผมเอง ไป แปะแขนไว้ แปะแขนไว้ก่อน
หน้าฟัดนะครับมาลองนะ แต่เด็กเลยนะเราอ่ะ
เฮ้ยกลับมาแล้ว
ไปแปะกัน โหอันนี้เล็กมากเลย เราจะแปะอีกด้านหนึ่งนะคะที่เราไม่ได้แปะ โคดง คาเมดง จี ผมได้แค่หนึ่งลูกนะครับอุ้ยแตก แตกเอาเราเอาไว้ตรงนี้ <laughs> อันนี้คือใส่จริงนะเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะ ถ้าใครเห็นก็ใส่จริงนะครับผมใส่จริง อย่างที่ห้านะครับก็คือเอาตุ๊กตา ผีนะครับ ผมเอาไปตัวอะไรดีไดโนเสาร์ดีไหม เอานี้แหละ เอาตุ๊กตาตัวนี้นะครับแต่ผมเล่นเด็กๆนะครับ ผมจะเอา เทปต้องการเทป ต้องการเทปอีกแล้ว
กดได้ยังเนี่ย
กดเลย
แอรีนยกลัง
ครับผม
แอนลีน
อ่ะมาพี่กิ๊กครับ
พี่ว่าน้องคนนี้น่ารักดีน้องชื่อว่า
นี่ เทปใหญ่มาก
น้องอยากได้นาฬิกากันน้ำเพราะปู่
ทำแปะอย่างนี้เลยนะครับ
ก็เลยอยากให้
เอ้ยยกก่อน
นาฬิกาไปทำ
มันหนักเหนื่อยแค่ไหนเนี่ย แค่อันนี้มันก็จะเยอะแล้วนะเนี่ย คลิปจะเต็มแล้วนะเนี่ย ขอเอาเกิด ไม่ได้แค่นี้ครับก็ปล่อยมันเถอะเนาะอย่าไปจับมัน อุ้ย อุ้ยมันขยับได้อะนี่ตกใจเลยเอาใหม่ครับ ทำอย่างนี้แล้วถ้าไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วไป ก่อนอื่นนะครับ ให้เรานำขวาน นี้นะครับไปกัน ไปฉันจะขอเธอให้รู้ความหมายของฉัน เอาควักไปอย่างนี้เลยครับ อุ้ยมันจะหลุดไหม น่าจะหลุดเนาะ เอาไว้ตรงไหนดี เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ไม่มาแล้วหรอวะ เฮ้ยมาแล้ว มาจริงเหรอ เฮ้ย อุ้ย ปะ กลัว มัน ขยับได้อะกลัว ไม่กล้าหยิบเอาจริงๆนะครับผมกลัว โอเคนะครับรอบนี้ ถ้าไม่ได้ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะคะ ผมก็จะไม่ทำเซอร์ไพรส์ อย่างต่อไปก็คือ เราจะ ตกแต่งเคสโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวผมดึงเคสออกมากัน เคสของโทรศัพท์นะครับถ้าใครตกแต่งได้ก็ตกแต่งแบบฮาโลวีนไปนะครับแต่ผมตกแต่งไม่ได้ไม่ให้ตกแต่ง อันนี้ตกแต่งได้ไหม สิ่งนี้ ที่เราจะมาตกแต่งกัน ดีใจอะไรขนาดนั้นวะ แกะได้เลย ตกแต่ง สุขเราจะเขียนว่าสุขสันต์วันผี แล้วก็สุขสันต์วันhalloween
ใช่ ก็ขอให้น้องตั้งใจสู้ๆนะครับ
สุขสันต์
หัวก้อยไป หลายใจหัวก้อยดูหัวก้อยแล้วนะ
กีตาร์แล้วกันเพราะว่า
ตรงใจ
ตอนเด็กก็อยาก
สันต์วัน ผี
ได้เหมือนกัน
แล้วก็จะเขียนว่าสุขสันต์วันผีแห่งชาติ นะครับ
ที่บ้านมีกีตาร์เลยเลือกกีตาร์ไม่ได้ตรงด้านหลัง เราก็อยากได้กีตาร์ตัวเก่าพัง
ใช่แต่
คือกีตาร์ก็คือว่าคือมันมีคนขอหลายคนมากแต่ก็คือว่ามันต้องใช้ความพยายามเล่นนิดนึงก็เลยอยากจะแบบให้คนที่พอเป็นแล้วบ้าง
สุข สันต์
นั่นแหละ
ผี ชาติ
อันนี้
หน้า
จริงๆอยู่โลกก็ค่อยๆแยก
วันนี่มีสายให้ด้วย
เกิดใหม่
โอ้สุดยอดไปเลย
ซื้อเอานี้ให้น้อง
ยินดีด้วย มาถึงเพลงแรกที่แนะนำก่อน
ผลการประกาศนะครับเราแจกไปไม่รู้กี่บาทนะ
จะอุ๊ย
ใช่ไหม
โอ้ย ต่อไปนะครับเดี๋ยว ตาไข่ ไข่ไอติมนะครับ โอ้ย โอเคนะครับ ผี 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 สุขสันต์วันผีแห่งชาติ สอ อุ สุข สัน วัน ผี แห่ง ชาติ นี่ครับ นี่ครับ สุขสันต์วันผีแห่งชาติฮ่า เอาไข่ไว้ไหนดี เราต้องใส่ของด้วย ผีนะครับ ของขวัญผี เราจะมีคำศัพท์ให้คุณแม่ครับ ระวังมือข้าง ระวังมือข้างนี้ ไม่งั้นคุณอาจจะกลายเป็นผี ผีเราจะ ผมใช้โทรศัพท์ถ่าย ไม่ใช่กล้องถ่าย หอ อี ผี ไม่รู้ใช่ไหม ขอโทษอะไร แม่มาแล้ว แม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้ว